ดราม่าเล่นมุกไม่เหมาะสมต่อสไปแรปเปอร์วัย สิบหก ยกว่าเป็นศิลปินที่กำลังมาแรงสุดๆสำหรับนักร้องแรปเปอร์สไปสุกลวัฒน์แรปเปอร์หนุ่มวัยเพียง สิบหก ปีที่เข้าสู่วงการประกวดร้องเพลงโดยน้องสไปเป็นที่รู้จักในรายการซุปเปอร์ สิบ ที่ไปร้องเพลงแลกกับเตียงให้คุณพ่อบวกกับสตอรี่เบื้องหลังของน้องสไปว่ามีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าคั่วป๊อปคอร์นขายและน้องกลับมาชื่อเสียงอีกครั้งในรายการร้องเพลงแรป Show Me The Money Thailand Season สอง ซึ่งถือว่าน้องสไปจนก้าวเข้ามาสู่การเป็นศิลปินแบบเต็มตัวจนมีซิงเกิลแรกนั้นก็คือเพลงทนที่เป็นเพลงติดชาร์ต Billboard Global ลำดับ แปดสิบเก้า ซึ่งเป็นเพลงไทยเพลงแรกที่เข้าชาร์ตอีกด้วย จากนั้นน้องก็เริ่มมีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆและทำให้น้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวไปในทันที ซึ่งล่าสุดก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสไปได้ไปออกรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงโดยเจ้าตัวได้หยิบเพลงฮิตอย่างคิมิโนโทมาร่วมร้องกับนักร้องหลังกำแพง โดยงานนี้คนที่โผล่มาเซอร์ไพรส์คือปู่จ๋าลองไมที่เป็นเน็ตไอดอลของน้องสไปได้มาร่วมร้องเพลงด้วยกันอย่างไรก็ตามหลังจากรายการได้ถูกออกอากาศไปปรากฏว่าในโลกออนไลน์ มีผู้ใช้ทวิตเตอร์บางส่วนออกมาวิจารณ์ถึงเนื้อหาบางช่วงในเทปนี้ซึ่งถูกมองว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับสไปซึ่งยังถือว่าน้องยังเป็นเยาวชนอยู่ตัวอย่างเช่นมีอยู่ช่วงหนึ่งได้มีการพูดถึงสไปเมื่อตอนมาออกในรายการซุปเปอร์สิบตอนนั้นอายุแค่สิบขวบตอนนี้อายุสิบหก แล้ว โดยแขกรับเชิญมีการเล่นมุกว่าอะไรที่ยังไม่ขึ้นตอนนี้ก็ขึ้นแล้วและมีการแก้เท้าว่าหมายถึงสูงขึ้นการงานสูงขึ้นและอะไรที่ยังไม่ฟูตอนนี้ก็ฟูแล้วซึ่งมีการแก้เท้าว่าเฟื่องฟูชื่อเสียงเฟื่องฟูมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่วงหนึ่งของรายการที่ดาราสาวชมพู่ก่อนบ่ายและแขกรับเชิญนั้นก็คือหมอกล้องซึ่งเป็นแขกรับเชิญหลังกำแพงได้ใบ้ว่าคุณชอบให้สามีประแป้งที่จุดๆซึ่งชมพู่รีบตอบว่าทุกวันนี้ที่คนทักว่าบวมเพราะกินแป้งงานนี้ทำให้น้องสไปได้สงสัยว่าทำไมแป้งถึงติดคอ ขณะนั้นชมพู่ยังอธิบายต่อว่าเวลาสามีอาบน้ำเสร็จแล้วชอบโรยแป้งที่จุดๆซึ่งสไปก็ยังคงทำหน้าไม่เข้าใจและแน่นอนว่าเทปดังกล่าวก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยดังกล่าว มองว่ามันเป็นมุกสองแง่สองง่ามไม่ควรเอามาเล่นกับเยาวชยะแบบนี้หรือบางส่วนมองว่ากรณีนี้ไม่ควรจะเป็นประเด็นอะไรซึ่งตัวน้องเองก็น่าจะเข้าใจและสามารถแยกแยะได้ส่วนหนอที่น้องแสดงออกแบบงงๆหรือถามเพราะบางทีก็อาจไม่รู้เรื่องผู้ใหญ่พูดกันก็อาจจะเป็นการตั้งใจช่วยเพิ่มสีสันของรายการก็เป็นได้